อ่าวิดีโอนี้ก็เป็นอ่า EP สอง ต่อจาก อ่า EP หนึ่งคลิปที่แล้วนะคะก็ เราก็จะมาทำการ search ใน Google ดูนะคะว่า เว็บไหนบ้าง ที่ใช้ Structured Data สำหรับคำถามที่พบบ่อยหรือว่า FAQ นะคะ เราก็ลอง search คำว่า Structured Data สำหรับ FAQ นะคะ ตอนนี้เราเจออีกเจอหนึ่งเว็บนะคะ ถ้าถ้าเว็บไหนที่ อ่าทำ FAQ นะฮะ ใน Google Search ก็จะแสดงแบบนี้นะฮะ ไม่ว่าเราจะเปิดไม่ว่าเราจะเพิ่มคำถาม กี่คำถาม แต่ใน Google จะ default ให้แค่สองนะคะ แต่มาดูตอนค่ะก็จะเป็นเว็บที่สองนะคะ นี่คือเรียกว่า FAQ นะคะ